วันนี้เป็น วันพฤหัสนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:35 น.เดี๋ยววันนี้จะลองวิ่ง Bolt ดูนะครับว่าจะได้ลูกค้ากี่ราย วันนี้วันพฤหัสครับ จอดรออยู่ลูกค้ายังไม่เรียกต้องออกไปหน้าปากซอย ไปครับ เดี๋ยวไปหน้าปากซอย ตอนนี้ลูกค้าเรียก1ออเดอร์นะครับจะรีบไป เนี่ยเลี้ยวซ้ายก็เจอลูกค้าแล้วครับ อยู่ แว็กซี่ ซอยแว็กซี่
รอวะคะ
ใส่หมวกไหม อ๋อเดี๋ยวพี่ โอเค ขึ้นเลย
เรียกนานหนูก็เลยเรียกไว้ก่อน
อ๋อไม่เป็นไร
ตรงไปนี่
ได้เดี๋ยวพี่ดูเส้นทางแป๊บ อ๋อไม่ไกลเนี่ยโอเค โอเคอ่ะลงได้เลย
โอนนะคะ
ได้ครับ พอดีพี่ผ่านมาพอดีเลยตรงนั้นเมื่อกี้ พอกำลังจะเลี้ยวแว็กซี่เรียกพอดี
แท็กซี่
ตรงแว็กซี่ตรงเมื่อกี้ที่ว่าน้องเดินข้ามมาโอเคขอบคุณครับ โอเคนะครับได้ลูกค้า1รายนะครับเดี๋ยวไปต่อครับ ครับตอนนี้ก็อยู่บนถนนรามคำแหงนะครับดูว่าจะมี ลูกค้าเรียกเป็นรายที่2หรือเปล่าเมื่อกี้ไปส่งรายแรกนะครับ โอเคเดี๋ยวขับรถไปเรื่อยๆดีกว่า นี่ก็มีลูกค้าเรียกเป็นรายที่2นะครับ จะไปรับลูกค้ากัน ไปครับไป
ประชาสงเคราะห์30ใช่
ขึ้นเลยใส่หมวกไหม
ไม่เป็นไร วันนี้มาซื้อข้าวที่นี่ไง
อ๋อโอเค โอเค รถมันสูงหน่อย ก็ได้ โอเคขอบคุณครับ ครับเมื่อกี้ก็ไปส่งลูกค้ารายที่5นะครับ เดอะมอลล์บางกะปิ เดี๋ยวเปิดต่อเดี๋ยวเผื่อมีลูกค้าเรียกแถวนี้นะครับ ครับก็มาส่งลูกค้ารายที่6นะครับเสร็จแล้ว ส่งโลตัสบางกะปิ ไปครับไปต่อ ไปต่อครับเผื่อได้ลูกค้า
ครับเมื่อกี้ก็ไปส่งลูกค้ารายที่ 7 เรียบร้อยนะครับ แถวซอยรางน้ำนะครับ หน้าคิงพาวเวอร์ก็ตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เป็นเวลา 11 โมงนะครับ ผมก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว วันนี้ก็สรุปนะครับ ก็ได้ 7 ท่านนะครับ ที่เรียกใช้บริการ Bolt นะครับ ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ